บีบแตร บีบแตร มันฝากขายแล้ว ทำพัน ถ่ายพันนะ ถ่ายพันมา ไอ้พี่แลกับพันเลย พี่แลกับพันอะ นะ เดี๋ยวก่อน
อ่าเลนั่งดีๆเลนั่งดีๆพันเขียนให้ ได้ป่ะติมมากินได้ไหม
กินไม่ได้ไม่สบาย
เหรอใครบอกใครบอก
แม่
ใครบอกอีกหมอบอกว่า
หมอบอกไม่สบาย
ไม่สบายกินไม่ได้นะ
ค่ะ ของคนโต
ของคนโตเขาเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ